สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเกี่ยวกับ3หนุ่มไรอัลซันฟอร์มในวันอาทิตย์ที่7มกราคมนี้ทางคุณพระช่วยมีโพสต์ล่าสุดออกมาแจ้งเกี่ยวกับรายการที่จะออกอากาศในวันที่7นี้มีข้อความว่าคุณพระช่วยเถลิงศก 2567 วันอาทิตย์นี้สนุกเฮฮาไปกับบทเพลงสุดไพเราะในเทปพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บทเพลงจากศิลปินลูกกรุงและลูกทุ่งรุ่นใหม่จากเพลงเอกและยุ้งข้าวเรคคอร์ดแฮชแท็กคุณพระช่วยวันอาทิตย์ที่7มกราคมนี้ตะวันโด่ง 10 โมงตรงช่อง Workpoint คุณพระช่วยเถลิงศก 2567 FC แฟนคลับทั้ง3หนุ่มและศิลปินทุกท่านตะวันโด่ง 10 โมงตรงวันอาทิตย์ที่7มกราคมนี้ห้ามพลาดสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตคุณพระช่วยและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับขอบคุณครับ